น้องเนสวัสดีค่ะ
น้องแก้มปนัดดาสวัสดีค่ะ
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืนน้องได้ยืนสะอื่นจนใจจืดหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ทอแต่ละลอลอลอ
เดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงจวดจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนของแงนแหนมึงแผนปืนก้อนขี้ฟ้ามันเสียบ่ได้สัตว์ผู้ชายอ่อนคำว่าจาสักแม่น้ำพังหาบ่สัญญาให้เขาคืนมา
เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำที่มาลูกผู้บ่าวควันสนั่นเสียงดังต่ำที่มาลูกผู้บ่าวควันสนั่นพุ่งทะยานไปแต่อยู่หันก็เลยอยากสะใจเพื่อจะให้อยู่ใจน้ำใจเจ็บข้างหลายนั่นละข้างหลายพี่ชายลืมน้องเมื่อของน้องแล้วก็ของเพิ่นก็กระเทินแค่เบาให้นั่งเศร้าห่วงหา
เห็นบังไฟแสนตั้ง5 3 2 1ไปอยากหุบหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมอะไรลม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 ที่ฝ่าดังมาทมทมอะไรลอยลอยไปตกวางใจอายลมลมมันสักไหลโชว์โชว์จมลงคารม บ่สม คำจา
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
สาวยโสยืนโฮยืนโฮ
สาวยโสยืนโฮยืนโฮ
เห็นพี่น้องเสิร์กลับก่อนเด้อ
เห็นพี่น้องเสิร์กลับก่อนเด้อ
ใจสะเทือนบ่มีมองโม
ใจสะเทือนบ่มีมองโม
ลมหวนหวนเดใจอีนา
ลมหวนหวนเดใจอีนา
ข้างลูกหลังส่วนแท้
ข้างลูกหลังส่วนแท้
บ่เห็นนางของน้องคนเก่าใจเหงาหักเข้ามันหวนใจเหงาหักเข้ามันหวนสายน้ำทวนไหลเลือนไหลลงไหลยาวๆลงที่ของน้องของน้องและของน้องของน้องก็ลงห้องแม่ส่งเสียงอยากลองเสียงหัวใจของน้องปลูกแต่ทอบังไฟแสนจุดให้ประโยชน์วันใจของอายทำหัวใจชายให้มันช้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ ขอบคุณค่ะ ช่วงพักผ่อนหย่อนอวัยวะค่ะช่วงนี้ ลาพ่อ แม่เอ๋ย นั่งไปจำศีลสร้างในพนาตามผัวว่า ถึงเวลาสิตาโค้งคืนบ้านดอกดังเดิม และเดินทางมาหอดห้องทำใหญ่หนอคู่หา ใจคะนิ่งผัวแพงคำบุตรตาน้อย ละป่านนี้สามีคอย โอ้ยละป่านนี้สามีคอย สินอนคอยเมียสิตา ละสินสมุทรนอทอนเท้าบุตรตาแก้ว แม่เต้ามา โอ้ยเด้นอ โอ้ยนาโอ้ยนอ ละนา สามวันใดล่าสินสีขาอ่อน ขึ้นหอดอายผัวแก้วแห่งตน อีกทั้งสินสมุทรไทยกุมารลูกแม่ คือสิกินหอดเจ้ามานาแก้วเรียกหาพี่น้องเอ๋ย พี่ไพ่มาเนี่ย สินสมุทรลูกหลา พี่ไพ่มาเนี่ย สินสมุทร เอ คือเป็นเม็ดเม็ด พวกเจ้า
จ้าเฮ้อ
ไปตามดูผัวกับลูกเล่าในห้องสิ บอกว่าคุณแม่แสนสวยกับเมียสุดที่รักมาเลยเด้อเข้าใจบ่
ไปนั่งไปเบิ่งดู
ชาวหมาชาวหมารูปร่างหน้าตาแบบนี้เอาทางหน่อยเดี๋ยวพี่อาชาวหมาชาว
บ่
พูดอะไรล่ะ <laughs> อารมณ์ดีค่ะ วันนี้ไม่ด่าไม่เอา
หนีไปได้ไหมคะ ม่อม
อีรวย
ฉันคุยแม่นอย่าง
มึงมาดังหาแม่มึงติรวยอยู่นี่
ม่อมฉันไม่ได้สวยฟังไหมคะ
เป็นอย่างละรวย
ฟังก่อนไหมคะ
อย่างละ
พาไพ่อะไรไหมคะป่านนั้นกับเด็ดแม่น่ะ
เออ
ทั้งเหม็นทั้งสาบทั้งกุยไหมคะ
อีรวย
หยุด ส่งหูปากก็ไหมคะฟังของฉันก่อน
อย่างละ
ยังมีอีกได้ไหมคะ พาไพ่มานอนกับเด็ดแม่น่ะทั้งจ่อยทั้งเหี่ยวนมกับบะมี่ไหมคะ
อีรวย
หยุด หูปากอีสัตว์
ปาด มึงปีกกล้าขาแข็งเนาะรวยมึงติดเจ้ากูตบมึงนี่ละรวย อีรวย มึงกล้าตบกูติรวย
เป็นยังสิว่ากล้า
ปาด มึงไปหาผัวกับลูกกูซอยเขาเดี๋ยวนี้แล้วใส่กูประหารชีวิตมึงมานี่ล่ะ
พยาน พาพายอยู่ใส่ไหมคะพาพาย
พุทโธ
พาพายอยู่ใส่ไหมคะ
พุทโธ
เอาเนี่ย ย่าแม่ ย่าแม่ ย่าแม่เพคะ เกิดเรื่องไงแล้วจ้า
อหย่าง
พระอภัย หาอยู่พี่ก็เห็นหาเจพุ่นกับบ่มีจักไปใส่สันเด
สู้หาดีละบ่
ดีแล้วจ้า
ซุ่มหานี่จะเป็นตาทัวค่ะ กูฮิตปิดปากทำไมเข้าไปในสิบ่เห็นเดี๋ยวนี้ <laughs> พี่ไพ่มานี่จ๋า สินสมุทรลูกหลา พี่ไพ่มานี่ สินสมุทร พี่ไพ่มานี่ เอีย อายุหนังอ่ะจะเห็นผัวข่อยบ่ บ่เห็น อยู่ไหนอะ ท่านเป็นแบบนี้ มันต้องพากันหนีแน่นอนเลย สินสมุทรลูกหลา โอ้ พี่ไพ่มาเนี่ย ยังก็ยังแบบนี้ก็เมียละพี่ ตัวเมียไปเดือนสิแล้วเป็นยังไงก็เมียแบบนี้ละพี่ ปาดหัว มันไม่ยามใจอียักษ์ขี้นี่ไงเนาะ มึงคิดว่ามึงสิหนีกูพ้นบ่ บักผัวทรยศ บักลูกทรพี่ กูสินำให้พ่อ นำให้เห็น เงื้อฮ่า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  เงื้อฮ่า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 
จากนั้นผู้ฟังเอ๋ยในเมื่อนั้นนั่งยักหายโมโหคิ้วโกรธเครื่องสามีพี่เจ้าองค์เอาพระอภัยบ่มีหยุดอย่างใดใจคุณมั่วหมองสีน้ำจองสามีผับปุตตาหน่อย นางบลีล่อสาแปลงกายนาสมเพศเหตุสามีพี่เจ้าลักหนีนอกห้องตัวไผกะกัวเก่งยานแนวผีม่านยักษ์ใหญ่ แปลงกายแล้วจังใดติดตามเจ้าพี่พระองค์
เฮ้อ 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 ปาดที่ ผู้ใดเนี่ย
ผู้ใดจ้า
พวกเจ้าก็ต้องกลัวเรา เรา คือผีเสื้อสมุทรแม่ของพวกเจ้าเอง
ย่าแม่จ้า
เออ
ไปกินอย่างมากคือพี่ถึงพักแท้
กูไปกินหมูกระทะมากมานะ อีลอย
เนี่ยไปคะ
มึงจำกูไม่ได้ตีลอย
จำว่าอะไรได้ไหมคะ
มือบ้านมึงยังกินไก่กับกูอยู่
หม่อมฉันเปลี่ยนแล้วหม่อมฉันอยากกินอันอื่น
กินยัง
อยากสดต้มเส้นข้างนอกวะ
แต่ท้องมึงก็ยังบ่ทันอิ่มอยู่ติรวย บักผัวตัวดี บักลูกทรพีทรพีปาดที่ท้อ ตัวกูคักตัวกูแน่แท้ มื้อนี้จังไดก็ตามแต่ กูสินำมันไปให้ทัน แต่ว่าก่อนกูสิไป กูต้องเอาเรื่องไปฟ้องพี่ชายกูซะก่อน เรื่องนี้ต้องหูรู้ถึงหูพี่กุมพันกู <laughs>
เดี๋ยวแม่คะ
ยัง
ก่อนสิไปคอยังไงบ่จ้า
คอยัง
คอเต้ยจ้า อะคอ